สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอิ๊ดก็สิพาพี่พาน้องมาแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวนะครับพี่น้อง นี่ เบิ่งพี่น้อง แกงอยู่ท่งไฮ่ท่งนา มื้อนี้ลมแฮงอีหลีครับ ลมแฮงแฮง อากาศหนาวจัดเลยครับ ปีนี้ก็ถือว่าหนาวอยู่ บ่าวอิ๊ดก็เลยได้ใส่เสื้อแขนยาว ตอนนี้ก็สวยแน่แล้วนะครับ หม้อกำลังเดือดพี่น้อง เอา เบิ่งไปนำกันนะครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวแซ่บๆเฮามื้อนี้นะครับ อันดับแรกใส่เครื่องลงไปนะครับ ใส่เครื่องนะครับ น้ำเดือดแล้ว นี่ก็สิมีกระเทียม ตะไคร้ หอมหัวแดง แล้วก็บักพริกหลอนะครับ ใส่ลงไปเลย หนังงัวนะครับ นี่ ตอนเปื่อยๆพี่น้อง บ่าวอิ๊ดสิกินให้เบิ่ง ตอนนี้เปื่อย ว่าตอนนี้เบิ่ง โอ้ ตอนนี้เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวต้มอีกจักหน่อย ใส่ลงไปเลย คนจักหน่อย อู้ ทั้งลมทั้งหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปรุงลงไปเลย แป้งนัวนะครับ ใส่ได้หลายมันจั่งแซ่บหลาย นี่ นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับ น้ำปลาจักหน่อย บ่มีสูตรตายตัวครับ ปรุงแซ่บอย่างเดียว ปลาแดกจักหน่อย อันนี้ก็สิเป็นก้อนผักขี้เหล็กนะครับ นี่บ่าวอิ๊ดต้มเอง ต้มไว้แต่วานนี่ครับ จืดแล้วนะครับ ถิ่มลงไปเลย ผักอีตู่นี่เอาไว้แต่ใส่ตอนมันสุกแล้วนะครับพี่น้อง สุกสิปรุงเฮาจั่งเอาใส่นะครับ กับผักหอม นี่ เด็ดเลย นี่ ปรุงสูตรสไตล์บ้านๆครับ คน เอ้ย กินฮ้อนๆ อากาศหนาวๆเนาะครับพี่น้อง แซ่บๆไปนำกัน รอสักครู่ มาพี่น้องมา กินแซ่บๆกับบ่าวอิ๊ดครับบัดนี้ เอาอยู่ข้างเตาเลยครับ มันหนาวพี่น้อง เฮ้ย แกงผักขี้เหล็กเฮา คำเขาใหญ่ๆเนาะครับเนาะ โอ้ย บ่าวอิ๊ดลืมซ้อนเด้บาดนี้ นี่ บรรยากาศเข้าหน้าหนาวครับ ลมแฮงอยู่ทุ่งนา ของตอนยังไง ลืมซ้อน ซุมหนึ่งนั่งแกงอยู่ในหม้ออยู่ครับ ทันเปื่อยปานใดครับ แซ่บคือเก่า ตอนนี้เปื่อยดี กินข้าวอยู่ในบ้านมันบ่แซ่บครับ บ่ได้บรรยากาศพี่น้อง ข้าวใหม่ขาวๆครับ อันนี้บ่าวอิ๊ดเฮ็ดเอง เป็นข้าวปลอดสารพิษนะครับ บ่ได้ใช้สารเคมี มื้อนี้ลืมซ้อนน้อย ใส่ซ้อนประธานเลยครับ <laughs> ขม <laughs> ผักกระเดาต้นนี้ ขมแฮงอยู่ครับ สดฮ้อนๆเนาะพี่น้อง ตูนคว้าจุดเลยว่างั้น โอ้ <laughs> มันฮ้อนโพดพี่น้อง ตายน้ำตาแตกกันแบบ โอ้ย น้ำฮ้อนลวกลิ้นแล้วบัดนี้ สุดยอดครับผม